สวัสดีครับ พบกับ เรียล รีวิว นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong จะมารีวิวโน้ตบุ๊กสายบางเบานะครับ พกพาสะดวกเบาแค่ 990 กรัม ไม่ถึง 1 กิโลกรัมนะครับ ได้สเปคเป็น Intel EVO รุ่นใหม่นะครับ อย่าง MSI Prestige 13 EVO จะมีความน่าซื้อแค่ไหนนั้นไปชมกันต่อได้เลยครับ สำหรับ MSI นะครับเขาก็ทำบุ๊กออกมาเนี่ยหลากหลายรุ่นเลยด้วยกันนะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักในกลุ่มของ gaming นะครับ พวกรุ่นอย่างเช่น Katana นะครับ Vector Raider นะครับ Bravo Alpha หรืออื่นๆอีกมากมาย แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กในสายการทำงานนะครับ สาย Productivity พกพาสะดวกบางเบานะครับ เหมาะกับนักเรียนนักศึกษา สาวๆออฟฟิศคนทำงาน MSI Prestige 13 EVO นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่ามันจะอยู่ในกลุ่มของโน้ตบุ๊กบางเบา แต่ว่าได้ความพรีเมียมกลับมาด้วยในราคาที่น่าซื้อมากๆนะครับสำหรับตัว MSI Prestige 13 EVO นะครับ มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35,990 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับ แน่นอนได้ในส่วนของตัวแพลตฟอร์ม Intel EVO ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามั่นใจเลยว่าเรื่องของความแรงความลื่นการตอบสนองนะครับ จอสวยร้อนน้อยแบตนานการเชื่อมต่อที่ดีสุดจะอยู่บนเครื่องนี้อย่างแน่นอนด้วยกัน ถ้าใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊กบางเบาที่เก่งรอบด้าน ผมคิดว่า Prestige 13 EVO ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยทีเดียว ในส่วนของตัวสเปคเต็มๆนะครับ ที่ผมได้รับมารีวิวนะครับสำหรับ MSI Prestige 13 EVO เครื่องนี้นะครับ จะได้ CPU เป็น Intel Core i7 1360P แน่นอนนะครับ เป็น CPU Gen ใหม่ล่าสุดทำงานแบบ Hybrid Core มี P Core แล้วก็ E Core เนี่ยช่วยทำงาน ก็ถือว่าเป็น CPU ที่ดีเลย แล้วก็เป็น P Series ที่ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดแบตนะครับ การ์ดจอก็เป็น Iris Xe Graphics ก็เพียงพอต่อการใช้งานพื้นฐานทั่วไป หรือว่าในการทำงาน 2 มิติ หรือว่า 3 มิติเล็กน้อยอ่ะเล่นเกมออนไลน์ก็ลื่นนะ ตัวแรมนะครับก็จะเป็นขนาด 16 GB LP DDR5 บัส 4,800 MHz ตัวนี้เป็นแบบ on board มา ฉะนั้นแล้วมีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น แต่ส่วนตัว 16 กิกพอแล้วล่ะ ถัดมานะครับในส่วนของตัว storage นะครับ เป็น SSD M.2 NVMe PCIe นะครับ ความจุ1 TB ด้วยกัน อันนี้ก็เรียกว่าแรงเหลือเฟือสำหรับการทำงานในยุคนี้เลย หน้าจอนะครับจะเป็น sizing ขนาด 13.3 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus Ratio เป็น 16:10 มีค่าขอบเขตสีนะครับ เทียบเคียงได้ก็คือ sRGB 100% ฉะนั้นแล้วทำงานทั่วไป present งานดูหนังฟังเพลงดีแน่นอน อื่นๆนะครับ ได้การเชื่อมต่อที่ครบครันไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 มี Thunderbolt 4 2 พอร์ตนะครับ มีระบบ Biometric นะครับ สแกนนิ้วสแกนหน้ามีมาให้เลยนะ มี Tobii Aware นะครับ คอยตรวจจับเวลาที่เราทำงาน เราลุกออกไปก็จะล็อกหน้าจอเป็นต้น ได้ Windows 11 Home สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ กับการรับประกันไปแบบ 2 ปี ก็คือ 1 ปีแรกเนี่ยจะเป็นประกันแบบ global ทั่วโลก และอีก 1 ปีก็จะเป็นประกันเฉพาะประเทศไทยนะครับ กับราคาตัวนี้ที่ผมได้รับมารีวิวเนี่ยอยู่ที่ 35,990 บาท แต่เขาก็จะมีสเปคอื่นๆอีกนะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูได้ตามภาพนี้ได้เลย ซึ่งจากที่ผมนะครับได้ลองใช้งานมานะครับ บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องที่ผมชอบเลยแหละสำหรับการที่เป็นโน้ตบุ๊กสายบางเบานะครับพกพาสะดวกแบตเตอรี่ยาวนานนะ อย่างแรกเลยที่ผมชอบสำหรับ MSI Prestige 13 EVO ตัวนี้นะครับ ก็คือความเบาของเขานะครับเขาเนี่ยเบาแค่ 990 กรัม ก็คือมันเบามากๆอ่ะเรียกว่าใส่กระเป๋าไม่ใส่กระเป๋าเนี่ยบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องเปิดกระเป๋าเช็คดู ความบางก็ 16.9 มิลลิเมตรฉะนั้นแล้วเรื่องของการพกพาอันนี้คือแบบตอบโจทย์สุดๆไปเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของสเปคนะครับแล้วก็ความแรงด้วยกันนะครับ แน่นอนมันเป็น Core i7 นะครับ 1360p RAM 16 GB SSD 1 TB โอ้ มันเหลือจะเฟือเลยในการใช้งานของผม ในกรณีที่แบบทำงานเอกสารทำงานผ่านคลาวด์นะครับ ดูหนังฟังเพลง ดู Netflix นะครับ เหลือเฟือจริงๆ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นสเปคที่กำลังเหมาะสม แล้วก็กำลังดี แต่ว่าถ้าใครจะเลือกสเปคเป็น SSD 512 ผมว่าก็เพียงพอนะ แล้วก็สืบเนื่องกันมานะครับ อีกหนึ่งข้อก็คือ Intel EVO Platform ตัวนี้เขาติดมาเลยนะครับ เป็น badge Intel EVO ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยมั่นใจในเรื่องของประสบการณ์ใช้ในรวมนะครับว่าดีแน่นอน ถัดมานะครับ ถ้าให้เจาะจงส่วนอื่นด้วยกันนะครับ หน้าจอนี่ผมชอบเลยนะ เป็น sizing ที่เหมาะกับการพกพาไปใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลานะ แล้วก็ ratio 16:10 นะครับ ความละเอียดเป็น Full HD Plus มันอาจจะไม่ถึง Quad HD แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็โอเคนะ ว่าจอมันไม่ได้จอใหญ่มากแต่อย่างใด แล้วก็ค่าขอบเขตสี sRGB 100% อันนี้ถือว่าแน่นอนเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่แล้วกับโน้ตบุ๊กที่เป็น Intel EVO นะครับ ต่อมาอย่างหนึ่งก็คือตัวเครื่องเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่เบา ไม่ใช่แค่บาง แต่ว่าทนทานด้วย เพราะว่ามีเรื่องของ military grade ทนทานต่อการตกกระแทกฝุ่นละอองความร้อนความชื้นต่างๆ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เรามั่นใจได้เลยว่าถ้าเราพกไปใช้งานข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรง่าย มันไม่เสียง่ายนะครับถ้ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคีย์บอร์ด มันเป็นโน้ตบุ๊กบางเบานะครับ ซึ่งปกติแล้วโน้ตบุ๊กบางเบาเนี่ยมันจะค่อนข้างตื้น แต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ 1.7 มิลลิเมตรเรียกได้ว่ามันเทียบเท่ากับคีย์บอร์ดของพวกโน้ตบุ๊ก gaming เลยถัดมาจะเป็นเรื่องของระบบ Biometric นะครับที่โหไม่ต้องเลือก เพราะว่าเขาให้มาเลยเรื่องของการสแกนหน้าผ่าน IR Camera มีนะครับ สแกนนิ้วผ่านปุ่ม power มีนะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้ตามชอบเลย อยากสแกนหน้าหรือว่าสแกนนิ้วเพื่อความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัย ต่อมานะครับ ตัวกล้องเว็บแคมเองก็เป็นแบบ Full HD ให้ความคมชัดที่สูงเลยในการวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ หรือว่าเรียนออนไลน์ต่างๆด้วยกัน และมีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวฟีเจอร์ Tobii Aware คอยตรวจจับเรานะครับว่าเราอยู่หน้าเครื่องหรือเปล่า ถ้าไม่อยู่เดี๋ยวมันล็อกให้อัตโนมัติ หรือว่าถ้าใคร มาแอบดูเราข้างหลัง ถ้าเราเปิดฟีเจอร์นี้ไว้ มันจะเบลอหน้าจอเรา แล้วก็แจ้งว่าตอนนี้มีคนอยู่ข้างหลังเราเว้ย โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลย Thunderbolt 4 2 พอร์ตนะครับ USB Type A ก็ยังมีมาให้อยู่ HDMI ก็มีมาให้ เฮ้ย ปกติโน้ตบุ๊กบางเบาแบบเนี้ยที่มันต่ำกว่า 1 กิโลกรัมเนี่ยพอร์ตมันจะน้อยกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะอ๋อ Micro SD card ก็มีมาให้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เครื่องนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ 12 ชั่วโมงด้วยกัน ผมก็คิดว่าโอ้มันพกพาใช้งานได้ทั้งวันเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยจะพกอะแดปเตอร์แบบ USB Type C PD ที่ไว้ชาร์จมือถือเนี่ยก็สามารถชาร์จไฟกลับเข้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้ สุดท้ายนะครับกับอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบก็คือตัวดีไซน์ ผมว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ดีไซน์เรียบง่าย แล้วก็ดูดีดูไปทางการดีนะครับ ชื่อสีเนี่ยชื่อว่า Stellar Grey นะครับ ดูแล้วมันไม่ใช่ดำไม่ใช่แบบเทาจ๋านะครับ สวยงามดีโลโก้ก็มีเพียง MSI ตรงนี้ 1 จุดด้วยกัน และบานพับเนี่ยก็จะเป็น hinge ที่สามารถกางและมันยกตัวเครื่องให้สูงขึ้นได้ พร้อมกับสามารถกางได้สุดถึง 180 องศาด้วยกัน และก็มีฟีเจอร์ Flip and Share นะครับทำให้เราสามารถ flip หน้าจอเนี่ยไปหาเพื่อนเราหรือว่าลูกค้าเราได้เลย เวลาคุยงานกัน ผมว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่เป็น DNA ของทาง MSI ดีนะครับ สำหรับข้อควรรู้ก่อนซื้อนะครับ เครื่องเนี่ยผมว่ามันมีอยู่เล็กน้อยด้วยกัน แล้วก็เป็นข้อจำกัดที่เข้าใจได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ แหม มันเป็น Micro SD card นะ ถ้ามันได้เป็น SD card ตัวเต็มนะ ผมว่าอันเนี้ย work เลยเจ๋งเลย แต่ก็เล็กน้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือพอร์ตนะครับ แม้ว่าอะแดปเตอร์เนี่ยเขาจะให้มาเป็น USB Type C แล้วแหละ แต่มันก็ยังมีพอร์ตแบบเก่าอยู่ที่เป็นหัวกลม จะมองว่าเป็นเรื่องแปลกก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาตัดออกไปน่าจะเหมาะสมกว่า แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งผมก็คิดว่าบางคนอาจจะใช้พอร์ตที่เป็น Thunderbolt 4 หรือว่า Type C เยอะไปหาซื้ออะแดปเตอร์จากทาง MSI เนี่ยนะครับหัวกลมปกติมาชาร์จไฟก็ได้ แล้วเว้นเอาไว้ไอ้ Type C 2 ช่องตัวเนี้ย Thunderbolt 4 2 ช่องเนี่ยไปชาร์จอื่นไป แล้วก็นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวความร้อนที่เกิดขึ้น ก็ต้องบอกว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กบางเบานะครับพัดลมแค่ตัวเดียว คือถ้าเราใช้ทั่วๆไปนะครับไม่ร้อนเลยพัดลมไม่หมุน แต่ถ้าเราเอาไปทำงาน creator หนักๆหน่อยเนี่ยอย่างเช่นตัดต่อวิดีโอนะครับความร้อนก็จะเกิดขึ้นค่อนข้างสูงบริเวณเหนือคีย์บอร์ด คือร้อนแบบพอแตะปุ๊บร้อนเว้ย แต่ถ้าใช้ทั่วๆไปนะครับก็คือไม่ต้องกังวลเลย ก็เรียกว่าเราเองก็คงจะไม่ full load เครื่องนี้บ่อยขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กสายบางเบา แล้วก็ใช้งานทั่วไปมากกว่า มันจะร้อนก็ต่อเมื่อตัดต่อวิดีโอหรือเอาไปเล่นเกมนะครับ สำหรับดีไซน์การออกแบบนะครับ MSI Prestige 13 EVO ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ดูสวยแล้วก็ลงตัวนะครับ วัสดุเนี่ยทำมาจากแมกนีเซียมอลลอยนี่คือเคล็ดลับเลยเรื่องของความบางและเบา แล้วก็ทนทานด้วย เพราะว่ามันเป็นเกรดสูงกว่าอลูมิเนียมอลลอยนะครับฝาหลังนะครับไม่มีอะไรมากก็มีเพียงโลโก้ MSI 1 จุดด้วยกัน แล้วก็จะมียางรองบริเวณขอบด้านล่าง เวลาที่เรากางหน้าจอขึ้นมาเนี่ยมันก็จะยกขึ้นมาสูงนิดหนึ่งแบบนี้ เอียงรับกับมือนะครับดูดอากาศได้ดียิ่งขึ้นลำโพงก็ Impact ดีกว่าเดิม โดยรวมก็ประมาณนี้ ด้านในนะครับเราก็จะพบกับขอบหน้าจอที่บางนะครับนี่ผมบอกไปแล้วมีเว็บแคม Full HD นะครับ มีเซ็นเซอร์ มี IR Camera นะครับ แล้วก็ตัวเว็บแคมเนี่ยจะมีชัตเตอร์ด้วย เราสามารถเลื่อนได้นะครับ ใช้ก็เปิด ไม่ใช้ก็ปิด มันก็จะเป็นสีแดง ก็เรียกว่าเพื่อความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งไปเลยนะ ในส่วนของตัวดีไซน์อื่นๆนะครับ ก็เรียกว่างาน finishing นะครับ ภายนอกภายในเนี่ยดีมากๆ บานพับเองจะเป็นลักษณะแบบ แกนที่ซ่อนบริเวณของตัวเครื่องอยู่แล้ว เรียกได้ว่าถือว่างานดีนะ มีเรื่องของตัวช่องระบายความร้อนนะครับ 1 ช่องใต้หน้าจอตรงนี้พัดลม 1 ตัวด้านใน ถัดมานะครับบริเวณเหนือ คีย์บอร์ด มุมนี้ก็จะเป็นโลโก้ MSI อยู่ 1 จุดด้วยกัน เพราะว่าขอบหน้าจอบางไง ปกติไอ้โลโก้เนี่ยมันจะไปอยู่ใต้หน้าจอ แต่ว่าตอนนี้มันชิดไปแล้วนะครับ คีย์บอร์ดก็เป็นแบบ full size นะครับ มีไฟ LED สีขาวสวยงามนะครับ ปรับความสว่างได้แล้วก็จะมีเรื่องของขอบที่มันเป็นโปร่งแสงทำให้ในการแสดงแสงสีขาวเนี่ยมันสวยแล้วก็ดูดีนะครับ ปุ่ม power จะอยู่บริเวณข้างๆกับปุ่ม delete แบบนี้ จะเป็นลักษณะที่ลึกลงไป เราสามารถกดได้ แล้วก็สแกนนิ้วได้ด้วยปุ่มนี้ปุ่มเดียว ส่วนปุ่มทิศทางนะผมว่าอาจจะเล็กไปหน่อยนิดนึงตรงนี้ แล้วก็จะมี page up page down ติดเอาไว้ด้วย ซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่าไม่เป็นไร หรือบางคนอาจจะมองว่ามันชิดไปหน่อย อันนี้ผมว่าอาจจะแล้วแต่คน แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นข้อจำกัดที่เข้าใจได้ เพราะว่าเครื่องมันเล็กอะเนาะ อื่นๆนะครับ ตัว touchpad ก็ขนาดใหญ่ประมาณนึง ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มคลิกซ้ายขวาไว้ ก็ถือว่าใหญ่เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับตัว touchpad โลโก้ Intel EVO นะครับ เป็น i7 อยู่ 1 จุดด้วยกันแบบนี้ก็ถือว่าดูดี palm rest เวลาวางข้อมือ ผมว่าสัมผัสเนี่ยมันเป็นแมกนีเซียมอลลอยไงฉะนั้นแล้วมันจะรู้สึกดีกว่าอลูมิเนียมอีกนะครับ ด้านล่างตัวเครื่องจะมีช่องดูดอากาศเข้าไปนะครับลำโพงก็เป็นแบบ2 2ตัว เสียงเนี่ยถือว่าดีและดังประมาณนึงเลย เพียงพอต่อการใช้งานคนเดียวแน่นอนนะครับ มียางรองด้านหลัง 2 จุดเล็กๆตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ขอบตัวเครื่องต่างๆด้วยกัน ตรงนี้เห็นถึงความบางแล้วว่าเฮ้ยมันบางจริงอะไรจริงนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะมีโลโก้ MSI อยู่อีก 1 จุดด้วยกัน ดูดีนะ เริ่มพอร์ตจากทางด้านขวาก่อนละกันนะครับ ช่องต่ออะแดปเตอร์หัวกลมปกติ ซึ่งใน bundle จะเป็นที่ชาร์จแบบ Type C มาให้นะ ต่อมา HDMI นะครับ แล้วก็ Thunderbolt 4 2 พอร์ตนะครับ Full Function ชาร์จไฟได้ ต่อจอแยกได้ โอนข้อมูลได้ สบายๆ แล้วก็มีไฟ Indicator แสดงการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ต่อมาช่องต่อไฟและไมค์ปกติอย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรียบง่ายไม่แพ้กัน ก็จะประกอบไปด้วย Micro SD card 1 อันนะครับ แล้วก็เคนสล็อกไว้ล็อกกับโต๊ะอีก 1 อันด้วยกัน แล้วก็พอร์ตที่เป็น USB Type A 3.2 ตัวเต็มอีก 1 พอร์ต ก็ถือว่าดีเลยนะครับดีไซน์โดยรวมบอกเลยว่าสวยแล้วก็ถูกใจผมมากนะครับ สำหรับการแกะงัดนะครับ เพื่อทำความสะอาดในอนาคตนะครับ บอกเลยว่าโคตรจะง่าย ใช้ควงนะครับ4แฉก1ตัวเท่านั้นเองไขออกมาแล้วก็ใช้มือเปล่านะครับ แงะได้เลยสบายๆนะฝาล่างเห็นไหม ก็เป็นแมกนีเซียมอลลอยของเขาดีจริงนะครับ เปิดเข้ามาข้างในจะเห็นถึงตัวชุดทำร้อนที่เรียบง่ายไม่แพ้กันนะครับพัดลม 1 ตัว heat pipe 1เส้น ชุดฟินทำร้อน 1 ชุดด้วยกัน แค่นี้นะครับ แรมก็ onboard มาฉะนั้นแล้วก็อัปเกรดอะไรไม่ได้ SSD เป็นสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าคิดว่า 512 ไม่พอ1เทราไบต์ไม่พอจะเปลี่ยนเป็น2เทอะไรเงี้ยผมว่าทำได้ก็ดี เพราะว่าคิดว่าแล้วแต่คนเนาะบางคนใช้งานหนักๆ ก็อัปเกรดก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งแล้วกันที่เราสามารถอัพได้ด้วยตัวเองนะครับ อื่นๆ งานประกอบเรียบร้อยดีนะครับลำโพงเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้ว มันเป็น 2 ตัว 2 วัตต์ก็จริง แต่ว่าเสียงมันดีนะ เพราะว่าตัว driver มันค่อนข้างใหญ่ และแบตเตอรี่นะครับความจุเท่าไหร่วะผมก็ดูอยู่เนาะ นะครับเบลเลอร์เลย 75 วัตต์นะเอาตัวหนังสือแบบใหญ่แบบตะโกน ปกติมันจะเป็นแบบตัวเล็กๆ เอาไว้เราต้องไปส่องดูนะครับเรียกได้ว่าแบตเตอรี่ capacity เนี่ยก้อนใหญ่แน่นอน โดยรวมก็ประมาณนี้ ลองชั่งน้ำหนักจริงๆนะครับของ MSI Notebook เครื่องนี้ ตามข้อมูลเนี่ยก็คือ 990 กรัมนะครับ แต่ว่าชั่งจริงอยู่ที่ 972 กรัมเบากว่าที่คิดเอาไว้นะครับ แล้วก็เมื่อชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นหัว Type C แบบนี้ แต่ว่าไอเนี้ย power cord มันค่อนข้างเส้นใหญ่นะครับ ก็จากน้ำหนักอยู่ที่ 1.362 กิโลกรัม ก็ถือว่าค่อนข้างมีมวลนิดนึง ผมแนะนำว่าซื้อเป็นตัวอะแดปเตอร์แบบ Head Duct เพิ่มเติมก็น่าจะดีกว่านี้ เบากว่านี้ เล็กกว่านี้นะครับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับก็จะเป็นหัวชาร์จแบบ Type C ซึ่งเราสามารถชาร์จไฟเข้ากับอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เป็นหัว Type C ด้วยกันนะครับ โดยอะแดปเตอร์ก็จะมีกำลังไฟนะครับจ่ายที่ 65 วัตต์ sizing ก็ประมาณนี้ใหญ่กว่าอะแดปเตอร์มือถือนิดนึง ส่วน power cord เนี่ยก็จะค่อนข้างหนาแล้วก็ใหญ่หน่อย แล้วก็จะมีของ modern มานะครับ จะเป็นกระเป๋าแบบ Messenger Bag ซึ่งก็เรียกว่าซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้กระเป๋าใบนี้แถมไปอย่างแน่นอน ทดสอบการใช้งานสาย Creator นะครับ ด้วยการ Export ไฟล์ 4K High Quality นะครับ เวลา 5 นาทีด้วยกัน แน่นอนผมก็ต้องเปิดตัวซอฟต์แวร์ MSI Center ก่อน แล้วก็ปรับเป็น Extreme Performance นะครับ ให้ CPU วิ่งเต็มว่าเถอะนะ โอเคนะครับ ไฟล์ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง Export กันดูนะครับ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ คือปกติแล้วเนี่ยไฟล์ 5 นาทีก็จะใช้เวลาสัก 3-4 นาทีนะครับ ซึ่งก็มันจะยิ่งเร็วก็คือยิ่งดีนะครับ โดยเครื่องเนี่ยถ้าจากการคำนวณนะเนี่ยนะครับ generate ออกมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆไม่เกิน 2 นาที หรือว่าอาจจะ 2 นาทีนิดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับผมใกล้ที่จะ Export เสร็จแล้วนะครับ โอ้ย สรุปแล้วใช้เวลาไปราวประมาณ 2 นาที ถือว่าเป็น CPU ที่เร็วแรงใช้ได้เลย แม้ว่าจะไม่ใช่ซีรีส์ H หรือว่า HX นะครับ แต่ P ตัวนี้ก็ถือว่าเอาอยู่แน่นอน มาถึงในส่วนการทดสอบใช้งานจริงนะครับสำหรับตัว MSI Prestige 13 EVO บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบาก็จริง แต่ว่าเรื่องของ performance ถือว่าดีมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าไม่ได้เอาไปเล่นเกมนะ ขอเริ่มจากตัว Cinebench R23 นะครับ คะแนนตัว Multi Core เนี่ยอยู่ที่ 11,485 คะแนน ก็ถือว่าแรงพอๆกับ CPU Notebook Gaming สมัยก่อนเลยแหละนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 1,817 ต่อมาตัว PC Mark 10 นะครับ คะแนนอยู่ที่ 5,459 คะแนน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แรงเหลือเฟือแล้ว ต่อมาตัว 3D Mark นะครับ คะแนนอยู่ที่ 1,942 คะแนน ก็ถือว่าพอที่จะทำงานสามมิติได้บ้าง หรือว่าเล่นเกมสามมิติได้นะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกราฟเกมกันเลยดีกว่า ที่ผมทดสอบไปนะครับ อย่างตัวเกม PUBG แล้วก็ Dota 2 นะครับ PUBG เนี่ยผมปรับความละเอียดเนี่ยเป็น Native แหละ Full HD Plus นะครับ Dota 2 ก็เหมือนกัน แต่ว่าตัว PUBG เนี่ยผมจะปรับกราฟิกเป็น Low ซึ่ง frame เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 64 เฮ้ย ผมลองเทียบดูแล้วกับหลายๆรุ่นนะ ถือว่า frame rate ค่อนข้างสูงนะครับ Dota 2 นะครับผมปรับเป็น Best Setting เฉลี่ยแล้ว frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ 63 เฮ้ย ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะ เพราะว่าปรับกราฟิกสุดทุกอย่าง ถ้าใครคิดว่าเอาไปเล่นเกมเบาๆนะครับSim 4นะครับ Valorant หรือว่าเกมอื่นๆที่มันแบบไม่กินสเปคมาก ผมว่าตัวนี้พอใช้งานได้เลยนะ ถัดมานะครับกับสำหรับตัว SSD เฮ้ยตัวเนี้ยเป็น Gen 4 นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่แบบใส่เต็มมาเลยความเร็วในการอ่านนะครับอยู่ที่ 6,622 เมกะไบต์ต่อวินาที ในการเขียนอยู่ที่ 4,953 เมกะไบต์ต่อวินาที เฮ้ย อันเนี้ยคือเขาใส่ตัว Gen 4 ตัวเต็มมาให้แน่นอนสำหรับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราเรียกว่าทำงานทั่วๆไปนะครับ ดูหนังฟังเพลงตัดต่อวิดีโอ process ไฟล์เล่นเกมกันด้วยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของตัว CPU เนี่ยจะอยู่ที่ 97 องศาเซลเซียส ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ร้อนจนเกินไปนักนะครับ ส่วนถ้าทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ 40 องศาเซลเซียส ก็ถือว่า ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานยาวๆ หรือว่าใช้งานหนักๆนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับ เมื่อเราเปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับหรือว่าปรับโหมดเป็นโหมดประหยัดพลังงานแล้วนะครับ ลดเสียงลงมาเหลือ 10% ลดแสงลงมาเหลือ 10% ด้วยกัน แล้วก็ปิดไฟคีย์บอร์ดนะครับ สามารถดู YouTube ได้ยาวนานประมาณเกือบ 14 ชั่วโมง เฮ้ย แบตโคตรยังอึดนะครับ ฉะนั้นแล้วสบายหายห่วงเลย เพราะว่า CPU เองก็ประหยัดแบตนะครับ แล้วก็แบตก็ก้อนโต สุดท้ายนะครับ กับการทดสอบตัวหน้าจอด้วย Spyder X Elite นะครับ ค่าขอบเขตสี sRGB 98 Adobe RGB 76 แล้วก็ P3 76 นะครับ ส่วนอื่นๆ ความสว่างตัวนี้ 457 nits ถือว่าสว่างกว่าโน้ตทั่วไปประมาณ 1 เท่าตัว สว่างมากนะครับ มีเรื่องของการแสดง backlight ด้านหลังเนี่ยที่ค่อนข้างสม่ำเสมอด้วยกัน คาดเคลื่อนเยอะสุดก็แค่ 10% เท่านั้นเองที่มุมขวาบน และนะครับค่า Delta E ค่าสีนะครับ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 0.69 เท่านั้นเอง ถือว่าค่าต่ำมาก ปกติแล้วอยู่ที่ประมาณ 1 กว่านี่ถือว่าดี อันนี้ต่ำกว่า 1 นะครับ ปิดท้ายกับคะแนนรวมนะครับ ของตัวหน้าจอนี้อยู่ที่ 4.5 คะแนน ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่จอสวย สเปคดี เอาไปทำงานทั่วไป หรือว่างาน creator แบบมืออาชีพอันนี้คือได้เลยนะครับ สรุปรีวิวนะครับสำหรับ MSI Prestige 13 EVO ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่บางเบาเก่งรอบด้านนะครับ จอสวยสเปคดี แบตนานพรีเมียม ทนทานคีย์บอร์ดกดดี มีสแกนนิ้วสแกนหน้า กับราคาที่เหมาะสมเลย เริ่มต้นอยู่ที่ 35,990 บาท ผมก็ต้องบอกเลยว่าซื้อไปนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอน ก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไรกับตัว MSI Prestige 13 EVO ตัวนี้ก็มาบอกกันได้เลยนะครับ ว่าอาจจะชอบตรงนี้ไม่ชอบตรงนั้น แต่ส่วนตัวคือผมชอบแล้วก็เชียร์ให้ซื้อเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ